สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เออ พาพี่น้องมาดูตัวใหญ่ครับไอ้หนุ่มแดนมังกร หนุ่มใหญ่จากแดนมังกร XCMG มาโชว์สเต็ปครับ เออ ป๋าโชว์เองเลยครับ XCMG XE สามเจ็ดศูนย์ ซี เอ ครับ ค่อนข้างใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย อ้าวป๋าจัดให้ครับ
ตัวนี้เป็นตัวอาร์มสั้นบุ้งกี๋สองคิวเหมาะสำหรับงานเหมืองหิน
อ๋อมันมีอาร์มสั้นอาร์มยาว
ใช่
ตัวนี้
อาร์มยาวเป็นงานดิน
อ่าตัวนี้อาร์มสั้นพี่น้องงานงานหินเนาะ
งานเหมืองหิน
งานเมืองหินเลย
ถ้าเป็นอาร์มยาวจะเป็นเป็นงานดิน
ครับครับ
บุ้งกี๋จะเล็ก
โอ้ตีไปเลยสามสิบเจ็ดตันนะครับ
หนักแค่หกสิบเพราะเป็นงานเหมือง
ครับ โอ้บุ้งกี๋สองคิวพี่น้องเอ้ยปักใหญ่เลย เอ่อสำหรับเจ้า XCMG XE สามเจ็ดศูนย์ ซี เอ ใช้ใบแท็กหกสิบเซนนะครับ roller เก้าตัว
หนักสามสิบเจ็ดตัน
carrier สองตัว อ่า ใช้เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ Isuzu สี่ เอช เค หนึ่ง ครับ ขอโทษทีพี่น้องหกนะ หก เอช เค หนึ่ง ใครที่สนใจก็ ตัวนี้จะดาวอยู่ประมาณ หกแสนนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ส่งเดือนละประมาณแสนสอง แสนสองหมื่นแปดพัน อ่าเป็นเครื่องยนต์ Isuzu หก เอช เค หนึ่ง หก เอช เค หนึ่ง นี่หกสูบ อ๋อมันเร็ว นะครับพูดง่ายๆว่าเครื่องโรโบคอปนะ เครื่อง Isuzu ก็หาอะไรง่ายอยู่แล้วครับนะ พี เอ็ม หนึ่งหมื่นชั่วโมงพี่น้องโอ้ลืมบอกไปเออสามรุ่นนะครับไม่ว่าจะหนึ่งสามห้าสองหนึ่งห้า เออ
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
เอ็มหมื่น
พี เอ็ม หนึ่งหมื่นชั่วโมงหรือว่าสี่ปี ประกันภัยอีกสี่ปี
ของหนึ่งกิโล
อ่ะ
แจกของหนึ่งกิโล
โอ้แจกทองหนึ่งกิโลครับช่วงนี้สองเดือน อ่ะเดี๋ยวจะดูอ่า แจกทองหนึ่งกิโลเนี่ยให้สองเดือนนะครับกันยากับตุลา แล้วก็ เรามีไฟแนนซ์ XCMG จัดให้เองครับนะสามรุ่นนะ ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อลืมไปมันฟรีดอกเบี้ยด้วยนี่ สามรุ่นนี่ฟรีดอกเบี้ยใช่ไหม
ครับ
อ่าหนึ่งสามห้ากับสองหนึ่งห้าแล้วก็สามเจ็ดศูนย์
พอยังพอยังโอ้พอยัง
โอเคเออตำตำตำ <laughs> อ่า โอเคครับ โชว์แค่นี้พอ เดี๋ยวน้ำมันจะหมด <laughs> หมอบก็ได้หมอบ หมอบลงจะได้ถ่ายบุ้งกีเขาเห็นหน่อย เดี๋ยวให้ให้พี่เบียร์ไปยืนในบุ้งกีหน่อยว่ามันใหญ่ขนาดไหน วางกับพื้นเลย โอ้บุ้งกีหนาปึ๊กเลยครับ อ่ะ พี่เบียร์เข้าไปเลย อ่าดูครับ ดูความใหญ่นะพี่น้องดู โอ้สุดจัดครับ สองคิวเหรอ
สองคิว
สองคิวนี่ สองคิวก็คือสามตันน่ะ สามตันถ้าอุ้มประมาณสี่ตันนะครับสี่ห้าตัน ถ้าเอาไปตักดำหกล้อแถวบุรีรัมย์นี่ โอ้อุ้มเดียวพี่น้องออกไม่ได้เลยแหละนะ โอเคครับนี่ ใหญ่มาก ก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพา พาพี่น้องดูดูเครื่อง ดูปั๊มนะครับว่าเป็นยังไง เหมาะสำหรับงานเหมืองครับหรือว่าท่านใดที่มีโรงโม่นะครับหิน โรงโม่ ถลุง นะครับ หรือว่างานในเมืองเหมาะมากครับเนี่ยใหญ่ อุ้มแต่ละทีนี่สุดจัดเลยครับ ปุงกี้บักเอฟจริงๆ ก็ ใช้เครื่องยนต์ก็ญี่ปุ่นนะครับพี่น้องนะครับ ปั๊มญี่ปุ่น เป็นตัวนี้นะครับ XCMG รหัสของเขา ราคาส่วนวางเงินดาวก็หกแสนนะครับ หกแสนแปดหมื่น อ่าประมาณนี้ครับ โอ้ อ่ารถใหญ่นี่ไม่ไม่ค่อยมีกลไกเยอะครับเนี่ย อ่า ปั๊มนี่แบบเอฟเลยครับนะใหญ่จริงๆ อ่าแล้วก็ตัว oil filter อยู่ตัวนี้ครับง่ายๆดี นะครับง่ายดี กรองดักน้ำตรงนี้ปกติครับ นี่ นี่ครับคาวาซากิ ตัวเดินก็ ตัวเดินของเกาหลีใต้นะครับนี่ ใหญ่มาก roller เก้าตัวหรือว่าดีครับ roller ยิ่งเยอะยิ่งดี นะ เมื่อดูปั๊มแล้ว เดี๋ยวพาไปดู หม้อน้ำเขาหน่อย แล้วก็จะพาดูเครื่องนะครับ ตัวนี้นี่ เจ้า สามเจ็ดศูนย์นะครับสามเจ็ดศูนย์นี่ สองร้อยห้าสิบเก้าแรงม้านะครับ ปอติโท เบิ้งหม้อน้ำเด้อพี่น้องเบิ้งเอา หม้อน้ำกับ <laughs> ใหญ่จริงๆครับ น่าจะเม็ดกว่านะเนี่ย แล้วก็กรอง นี่ครับ กรองใหญ่ กรองอากาศ แบตเตอรี่มีตัวตัดเหมือนเดิมบ่ มีไหมโอ้มีตัวตัดเหมือนเดิมครับมีอยู่ ตัวตัดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ข้างล่าง เวลาเราเชื่อมรถมีปัญหาพอเก่าๆไป ก็มาปรับสวิตช์เอาได้เลยครับไม่ต้องไป อะไรมากมายนี่ก็ชุดชุดแอร์ครับนะ ชุด หล่อเย็นแอร์อยู่ตรงนี้ครับ ง่ายๆดี อ่าแผงแผง ตะแกรง ตัวนี้ก็กั้นครับ
จักฝุ่น จักฝุ่น
แล้วก็ใบไม้ฝุ่น คือเวลาเราใช้รถถ้าดูตรงนี้ถ้ามีฝุ่นหรือว่า ใบไม้มาปิดกั้นก็
เราก็ทำความสะอาด
ต้องทำความสะอาดนะครับ ไม่งั้น
ร้อน
ไฮดรอลิกร้อนเลยนะพี่น้องนะ รถใหม่
หม้อน้ำก็ร้อน
ร้อนเลยแหละนะครับความร้อนที่เกิดขึ้นเลยถ้ามีฝุ่นหรือว่าใบไม้มาเกาะติดตรงนี้นะครับ นั้นต้องดูคนขับต้องดูทุกดูทุกวันเลยครับดูทุกวัน อ่า <laughs> โอเคนี่ก็ <laughs> เดี๋ยวดูห้องเก๋งเลยพี่น้องอ่ะ นี่รหัสของเขานะ สามสิบเจ็ดตันนะครับ ถือว่าสุดจัด แล้วก็ นี่ ข้างบนปกติครับเหมือนกันนะครับมีแอร์มีเครื่องเสียง นะครับดูหนังฟังเพลงได้เลย ถ้าอยู่เมืองหนาวก็นู่นครับเปิดหน้าต่างข้างบนได้ <laughs> นะครับแต่เมืองไทยไม่นิยมนะครับถ้าเมืองหนาวก็อาจจะเปิดเป็น เพื่อระบาย อ่า เมืองหนาวก็จะให้แดดส่องมาครับ ปกติสวยดีครับกว้างขวางดี ก็ ข้างหลังก็นั่งได้อีกคนหนึ่งครับ โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องนะครับ โอ้สูงนี่เกือบเมตรบ้างนี่ ไฟแท็กนี่หนามากเลย นะหนาแต่ว่าไม่ความกว้างไม่กว้างนะ ส่วนเฟรม เฟรมก็เป็นตัว X ครับปกติ นะครับใหญ่ นี่ครับ ดูงานเชื่อมของเขาออกมาดีครับออกมาดี ส่วนตัวอัดจระบีก็ถือว่าสำคัญนี่ครับอัดตรงนี้เลย ก็จะมีสายเข้าไปครับ นี่ครับอัดตรงนี้เลย ไม่มีอะไรมากมายจอยอยู่นู่นครับ นี่ก็อัดตรงนี้ครับ เอ่อ นี่ครับเพจเขาประมาณนี้ โอ้ดูโครงสร้างใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ Isuzu สองร้อยห้าสิบเก้า แรงม้าครับ
มีบันไดมีบันได
<laughs> โอ้เดี๋ยวมีบันไดขึ้นนะ ถ้าไม่มีเนี่ยพี่น้องเอ้ย เป่านี่ขาดเบิดเลย <laughs> เออรีวายก็รีวายเลย <laughs> ไปหมดแล้วครับ โอ้ เดินขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมาดู อ่าชุดโป๊ะครับนะ อ่า โป๊ะสวิง นะครับ ใหญ่มาก โป๊ะสวิงใหญ่แล้วก็ จอยครับจอยนี่ครับ ก็ปกติ อ่าตัวนี้เขียนว่า ก็ เขียนว่าอะไรเอ่ย เค พี เอ็ม เหมือนกันครับ พี พี เอ็ม ก็จะฮิตนะครับ ไม่ว่าจะค่ายไหน อ่าช่วงหลังนี้ เค พี เอ็ม จะเยอะนะครับ แล้วก็ ชุดแพรครับ ชุดแพรก็โล่งดีนะครับ สายไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ โอ้ โครงสร้างดีครับ โครงสร้างดี อ่ะ บาตนีไปดวน หก ดูตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
โอ้ยใหญ่จริงใหญ่
อีซูซุ อ่า หก เอช เค หนึ่ง โอ้ เครื่องใหญ่ครับ เครื่องใหญ่มากเลย แล้วก็พี่น้องดู
ท่อ ท่อแต่งด้วยท่อเลส
โอ้ชอบตรงนี้แหละ นี่ครับ แต่งแต่งอย่างกับวัยรุ่นเลย ดูหม้อน้ำครับ เม็ดกว่าครับ
โอ้โห
ประมาณเม็ดยี่สิบอยู่ไหมนี่
ไม่ใช่
นะ
ประมาณเมตรสามสิบละ
เนาะ เม็ดสามสิบอ่ะ นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็ Made in Japan นะครับ ร้อยเก้าสิบกิโลร้อยเก้าสิบจุดห้ากิโลวัตต์ครับ วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาที หก เอช เค หนึ่ง นะครับ ก็ตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แรงม้านะครับ เหมาะสำหรับงานเหมือง แล้วก็งานใหญ่ๆ โรงโม่อยู่กับที่นะครับ โอ้เปิด นี่ก็ท่อไอเสียอยู่นี่ครับนะ เปิดแค่ครึ่งหนึ่งก็พอ หกสูบ ตัวนี้คอมมันเร็วเหรอ หรือจังไหน
ไดเล็กไดเล็ก
ไดเรกนี่
อืม เครื่องไดเล็กธรรมดา
ไดเรกนะ
ครับ
อ้าวโทษทีเด้อพี่น้องนะ หก เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ คิว พี ขีดศูนย์สอง Japan ก็ เทอร์โบ เทอร์โบอยู่ตรงนี้เลยเนาะโอ้บักเอียบเลย ใหญ่ดี ส่วนพัดลมนั่นใหญ่ครับนะใหญ่มาก น่าจะโอ้กี่นิ้วนี่ น่าจะใหญ่ครับพี่น้องใหญ่น่าจะ ประมาณสามสิบนิ้วมั้ง ใหญ่มาก อ่ะ ขอบคุณพี่เดียที่ อ่า บริการเปิดฝาให้นะครับ <laughs> ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวให้เบอร์ไปครับไม่เกือบลืมนะนี่
ฝาแล้วอุดหนุนด้วยนะ
<laughs> ดีครับ โอ้มีไฟข้างหลังนี่ตัว safety ตัวนี้มีสายแยกให้ไหม โอ้มีอยู่ตัวนี่ มีบอ
ไม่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 
นั่นนั่นนั่น
ไม่มี
ไม่มีไม่มีนะอ่า อ่าติดต่อคุณพานุมาตรหรือว่า คุณเบียร์ครับนะศูนย์เก้าสาม สามเก้าหก สองเก้าหกห้านะครับ ยินดีบริการทุกภาคครับว่าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็จะจัดให้อ่ะ boom arm ก็เสริมแผ่นเหล็กพิเศษเหมือนกันครับโอ้มักแต่บุงกีเด้อพี่น้องเอ้ยใหญ่อีหลี หรือว่าถ้าอยู่ภาคกลางก็ติดต่อพี่กบได้ครับศูนย์แปดหก หกสองแปด แปดเจ็ดแปดแปดนะครับ สำหรับเจ้า XCMG หรือว่าเข้าไปดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ก็มีให้ดูหลากหลายครับ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สรรหารถขุดให้พี่น้องได้ชมกัน ทุก มุมโลกนะครับ นี่เจ้าสามเจ็ดศูนย์ ใหญ่จริงน้องใหญ่จริงบุงกี <laughs> ซื้อวันนี้ครับ ลุ้นทองหนึ่งกิโลกรัมนะครับ กันยาแล้วก็ ตุลานะครับ พี เอ็ม หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะครับถือว่าสุดจัดหรือว่าสี่ปี ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งครับสี่ปีนะครับ ลุ้นรับทองคำหนึ่งกิโลกรัมดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ XCMG จัดไฟแนนซ์ให้ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ประกันภัยสี่ปีอ่ะ พี่เดียเขาบอก สนใจก็ China Machine จัดจำหน่าย ในประเทศไทยครับ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ